Line.
อธิบายรายละเอียดด้วยเนาะ
Facebook. Fifteen new items. Five.
หลวงพ่อครับท่าน ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างครับตลอดทั้งชีวิตท่านเนี่ย เพื่อให้คนทั้งโลกได้เป็นคนดี ท่าน สอนท่านแนะนำทางสว่างให้คนเนี่ยครับ ไม่รู้จัก ความเหน็ดเหนื่อยเลย เราเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งคนที่โชคดีมากๆที่ได้มาพบกับหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อเจอภัยผ่านเจออุปสรรคเจออันตรายเนี่ย เราก็ต้องควรที่จะกตัญญูต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ วิธีกตัญญูอย่างหนึ่งก็คือช่วยปกป้อง และประกาศคุณของท่านให้ได้มากที่สุดนะครับ คือเราเนี่ย เข้ามาสู่เส้นทางสร้างบารมีแล้วเนี่ยเรารู้อะไรเป็นอะไรเรารู้ความจริงแต่ว่า คนนอกที่เขายังไม่รู้เนี่ย เวลาสมมติเขาจะเข้ามาเส้นทางบารมีเนี่ยสมมติเขาเสิร์ชหาคำว่าวัดพระธรรมกายเนี่ย ถ้าสมมติว่า เจอข่าวโจมตีข่าวไม่ดีของหลวงพ่อแล้วเนี่ย เขาก็ถอยเขาก็ไม่คิดจะมาสร้างบารมีอีกถูกไหมครับ แล้ว เพื่อนๆชาวโลกของเราเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอ เส้นทางสว่าง ถ้าใครกลัวใจหมองนะครับก่อนทำเนี่ยให้นั่งสมาธิระหว่างทำนะ ให้พยายามแบบเหมือนทำไปแผ่เมตตาไป สงสารเขาครับนึกถึงผลกรรมที่เขาจะได้รับเวลาเขาจับจ้วง โจมตีหลวงพ่อเนี่ย กรรมเขาหนักแค่ไหนหลวงพ่อเป็นใครท่านทำคุณ ท่านมีบุญบารมีขนาดไหน ยิ่งเขาจับจ้วงแรงเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งได้รับกรรมหนักขนาดนั้นเนี่ย เราต้องสงสารเขาเมื่อไหร่เขาจะได้เข้ามาสู่ หนทางสว่าง เมื่อไหร่เขาจะได้ ได้เข้านิพพาน ถ้าสมมติเราคิดได้อย่างนี้ครับ เมตตากับเขาอย่างนี้เนี่ย เราโกรธเขาไม่ลงหรอกครับหมองใส่เขาไม่ลงหรอกครับในโซเชียลเนี่ย มันแชร์กันมหาศาลเนี่ยทุกครั้งที่แชร์เนี่ยเขายิ่งบาปหนักกรรมหนัก การที่เขาทำกรรมหนักขนาดนั้นแล้วเราไปไปช่วยเขาไปชี้ทางสว่างให้เขาหรือว่าไปปกป้องคนที่ยัง ยังไม่เข้าใจไม่ให้ทำกรรมหนัก บุญเรายิ่งมากขนาดไหน นะครับ ก็ผมเนี่ย มี อุปสรรคเรื่องสายตา แต่พอผมเห็นความสำคัญพวกนี้เนี่ยนะครับ เห็น บุญบารมีที่เราจะได้จากการ ในการช่วยเรื่องปกป้องหลวงพ่อในสังคมออนไลน์เนี่ย ผมก็ สู้เต็มที่ครับ อุปสรรค มันไม่ใช่อุปสรรคเพราะอุปสรรคใจเราคิดเองครับ ผมจะใช้โปรแกรมเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับ
Notifications. ten new.
เอ่อซึ่งเรียกว่า Screen Reader โปรแกรมอ่านจอภาพ เวลามีอะไรอยู่บนจอภาพเนี่ย มันก็จะอ่านให้เราฟังนะครับ
นครเผย ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จับคนร้ายชาวเกาหลีใต้หนีคดีค้ายาเสพติดมาซุกซ่อนตัวในไทยนานกว่า
เนี่ยครับผมทำอย่างนี้แต่ว่าปกติเวลา
Five.
ปี
ผมฟังเนี่ย
H T T P slash requests.
มันจะ
Five new.
รวดเร็วกว่านี้เพราะว่า
Button.
<laughs> เพื่อจะได้ให้ทันครับ ไม่งั้นโหถ้าผมฟังอย่างนี้นี่
เนชั่น
เขาคอมเมนต์กันเป็น
Notif requests.
ชั่วโมงแล้วผมเจอ
Five new.